ใครใช้ Samsung Galaxy ตระกูลโน้ตอยู่เนี่ยหยิบปากกาออกมาเช็คกันด่วนๆเลยนะครับ
ครับผมเพราะว่าหลังจากอัพ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ
มันคือปัญหาอะไรแล้วจะมีวิธีแก้ได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเราสองคนมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับผม
ก็จะพูดถึงตัวของ Samsung ตระกูลโน้ตแล้วกัน
ครับตีไอ
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเคยเป็นอดีต flagship แล้วหรือเปล่า
อดีต flagship เพราะว่าตอนนี้เนี่ย SAMSUNG เขาเหลือ flagship รุ่นเดียวก็คือ S
คือ S ไปแล้วนะครับแต่ก็ยังคงดีไซน์อะไรต่างๆมีปากกานี่อันนี้ยังตัวนี้ล่าสุด
ใช่ครับผมเป็น S แบบมีปากกานะ
S22 Ultra นะครับผมแต่ถึงแม้กระนั้นกันนี้นะฮะตัวของ
ตระกูลโน้ต
โน้ตก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่คนใช้กันเยอะเพราะว่า
คือเมื่อก่อนโน้ตเนี่ยมันก็ยังเป็น flagship มันเป็นตัวเรือธงที่แบบอัพ Android ได้ตลอดอัพเวอร์ชันได้ตลอด SAMSUNG ดูแลดี
รวมไปถึงเรื่องของการใช้งานปากกาตัวโน้ตเด่นเรื่องของปากกาใช้เอามาจดขีดขีดเขียนเขียนเอามาเป็นตัวของ
ใช่ครับผม
pointer ชี้ไปชี้มาถ่ายลงถ่ายรูปได้
ใช่เป็น รีโมทอะไรอย่างนี้
เอาก็มีชุมชนเหนียวแน่นแต่ล่าสุด
ใช่ใช่ครับผม หลังจากที่คนใช้โน้ตจริงๆเนี่ยเขาอัพเวอร์ชัน Android ล่าสุดคือ Android 12 เนาะตอนนี้ดันเกิดปัญหาขึ้นครับผมปัญหานั้นก็คือใช้ปากกาถ่ายรูปไม่ได้ ก็คือใช้กดคำสั่งถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้าเขียน
ยังได้ปกติ
ปกติ
ใช่ครับผม
มันก็เลยทำให้โอเคบางทีหลายๆคนเพื่อนๆที่ใช้อยู่อาจจะใช้แค่จดๆเขียนๆเลยไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าแต่พอหลายๆคนที่เอาไปตั้งเซลฟี่ถ่ายรูปด้วยปากกาได้ใช้งานเขาจะเจอมาใช่ไหมคือมันจะถ่ายไม่ได้เลย
ครับ ครับผม ใช่ครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะลองเช็คปากกาตัวเองดูนะ
ถ้าใครใช้โน้ตนะอยู่ตอนนี้นะครับผมลองหยิบขึ้นมาเช็คกันดูว่ามันมีปัญหาในการเอามาถ่ายรูปไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าคนใช้โน้ตเนี่ยคือโฟกัสที่ปากกาโดยเฉพาะเลยเหมือนเป็นครึ่งหนึ่งของเครื่องเลยก็ว่าได้
<laughs> หายไปเลยนะก็ลองเช็คกันดูนะครับผมหลังจากเช็คแล้วแล้วยังไงต่อถ้ามันทำไม่ได้อ่ะ
อย่างนี้ ถ้าสมมติว่ามันทำไม่ได้มันแบบถ่ายรูปไม่ได้ทำยังไงดีวันนี้ครับผมเมื่อเช้าเลยตี๋ ice ผมเพิ่งไปเคลมมาครับคือเราผู้ใช้งานเนี่ยเขาเจอปัญหาแล้วเนี่ยเขาเอาไปหาศูนย์ได้เลย
คือ หาศูนย์เพื่อไปเคลมได้เลยเหรอ
ใช่ครับผม เคลมได้ปากกาใหม่มาเลย
ได้ปากกาใหม่ด้วยถึงแม้ว่าทั้งเป็นโน้ตสมมติมันไม่รู้ว่ามันเกิดกับโน้ตอะไรบ้างนะ
ใช่ครับผม โน้ต ใช่ครับแต่ในมือผมเนี่ยจะเป็นโน้ต10เนาะ โน้ต10 โน้ต10 plus ถึงแม้จะหมดประกันไปแล้ว
เพราะว่าเปิดนานมากประมาณ 2-3 ปีแล้ว 2 ปี
2-3 ปีใช่ใช่ประมาณนั้นถึงแม้จะหมดประกันไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปเคลมได้ฟรี
ต้องเตรียมเอกสารอะไรไหม
เอาบัตรประชาชนใบเดียวพอจบแล้วก็ตัวเครื่องแค่นั้นเลยไป
แค่นั้นเลย
ที่ศูนย์ SAMSUNG ได้ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ครับ
ก็ลองไปดูเผื่อใครลองเช็คแล้วมีปัญหาก็สามารถหยิบแค่เครื่องของเราก็ไปได้เลยครับผม
ใช่ครับผมก็ลองเช็คเครื่องกันดูนะใครใช้ตระกูลโน้ตกันอยู่นะในมือผมเคยเป็นโน้ต10หรือว่าถ้าใครใช้โน้ตที่เป็นซีรีส์อื่นๆใครไปเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันได้
เผื่อใครเจอปัญหานะครับผมยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะให้คนอื่นๆได้รู้นะครับผมว่าใครที่ใช้โน้ตอยู่เนี่ยจะได้รู้ว่ามันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นแล้วคนอื่นจะได้เอาไปเช็คด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ
หรือบางทีเราก็รู้ก็เอาไปเช็คให้ครอบครัวใช้อะไรก็ลองไปเช็คดูให้เขาก็ได้
จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อปากกาใหม่เนาะอะไรอย่างนี้
ครับผมก็ประมาณนี้ถือว่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันแบบรวดเร็วเลยเจอปัญหาปุ๊บก็มาอัปเดตให้นะ
ใช่ครับผม อัปเดตให้เลยจะได้
จะได้รู้
ใช้งานกันได้ต่อยาวๆนะ
ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกด
ครับ
subscribe นะครับใช้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็เจอดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับผมตี๋
ใช่แล้วครับ
ice ครับ
และตี๋โดครับ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีคร
<laughs> ครับผมสวัสดีคัรับ
บ